ในส่วนของวิธีการค้นคว้าหาความรู้ เราสามารถแบ่งแหล่งที่มาของความรู้ออกเป็น การรับความรู้จากแหล่งภายนอกตนเอง ซึ่งประกอบด้วย สาม แหล่งหลักๆ คือ ผู้คิดค้นความรู้นั้น หรือ authority คือการได้รับความรู้จากผู้ที่ได้รับการยอมรับ หรือผู้มีอิทธิพลทางความคิด เช่น นักปราชญ์ในสมัยโบราณ คนทั่วไปมักจะเชื่อความคิดของนักปราชญ์โดยไม่มีการพิสูจน์ โดยทั่วไปแล้ว ความรู้ที่ได้จากนักปราชญ์มักจะถูกต้อง แต่ก็มีบางครั้งที่อาจผิดพลาดได้ เช่นความเชื่อที่ว่า โลกแบนในอดีต
สำหรับแหล่งความรู้ที่ สอง คือขนบธรรมเนียมประเพณี หรือ tradition การได้มาซึ่งความรู้จากแหล่งนี้คือการเรียนรู้จากสิ่งที่บุคคลในสังคมนิยมประพฤติปฏิบัติสืบทอดกันมาเป็นระยะเวลานาน โดยที่ไม่ได้คำนึงว่าสิ่งนั้นถูกต้องเป็นจริงหรือไม่ ตัวอย่างเช่น ขนบธรรมเนียมประเพณีเกี่ยวกับเสื้อผ้า อาหาร การพูด จรรยามารยาท หรือประเพณีต่างๆ เช่น ประเพณีสงกรานต์ ประเพณีลอยกระทง หรือประเพณีแห่นางแมว ซึ่งเป็นสิ่งที่ปฏิบัติกันมา โดยไม่ได้มีการตั้งคำถามถึงที่มา หรือความถูกต้องทางวิทยาศาสตร์ค่ะ และแหล่งความรู้ที่ สาม คือผู้เชี่ยวชาญ หรือ expert ความรู้จากแหล่งนี้ได้มาจากการถามผู้เชี่ยวชาญเฉพาะเรื่อง ซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับการศึกษา หรือฝึกอบรมมาเฉพาะทางทำให้พวกเขามีความเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆ มากกว่าคนทั่วไป ดังนั้นเมื่อมีปัญหาหรือต้องการคำตอบในเรื่องใด เรามักจะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญในสาขานั้น เช่น ปรึกษาแพทย์เมื่อเจ็บป่วย หรือปรึกษานักกฎหมายเมื่อมีปัญหากฎหมาย นอกจากนี้การศึกษาจากตำรา การเข้าฝึกอบรม สัมมนา หรือการเรียนในหลักสูตรต่างๆ ที่มีการถ่ายทอดความรู้จากวิทยากร หรือคณาจารย์ ก็ถือเป็นการรับความรู้จากผู้เชี่ยวชาญเช่นกันค่ะ และมาที่การเกิดความรู้ขึ้นในตนเองแบบแรก การหยั่งรู้ด้วยตนเองหรือ intuition เป็นการที่ความรู้เกิดขึ้นภายในตนเอง โดยใช้ความรู้สึกหรือสัญชาตญาณทำให้เกิดความรู้แจ้งเห็นจริง หรือ insight ขึ้นภายในจิตใจค่ะ ตัวอย่างเช่น การค้นพบกฎแห่งการแทนที่ของอะคิมิดิส หรือกฎแห่งแรงดึงดูดของโลกของเซอร์ไอแซคนิวตัน ซึ่งเป็นผลมาจากการหยั่งรู้ทางความคิดของพวกเขา ถัดมาคือการลองผิดลองถูก หรือ trial and error เป็นวิธีการได้มาซึ่งความรู้โดยการลองแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่ไม่เคยประสบมาก่อน โดยลองเสี่ยงด้วยหลาย ๆ วิธี เมื่อแก้ปัญหาได้สำเร็จ สิ่งนั้นก็จะกลายเป็นความรู้ใหม่ที่สามารถนำไปใช้ได้ในอนาคต วิธีนี้มักใช้เมื่อไม่มีแนวทางที่ชัดเจน และต้องหาทางออกด้วยการทดลองจริงค่ะ และวิธีสุดท้ายของการเกิดความรู้ขึ้นในตนเอง คือการใช้ประสบการณ์เดิม หรือ experience นี่คือการได้ความรู้จากประสบการณ์ที่ตนเคยผ่านมา ประสบการณ์ของแต่ละบุคคลช่วยเพิ่มพูนความรู้ให้แก่บุคคลนั้นๆ เมื่อประสบปัญหาก็จะพยายามระลึกถึงเหตุการณ์ หรือวิธีการแก้ปัญหาในทำนองเดียวกัน ที่เคยใช้ได้ผลในอดีต เพื่อนำมาใช้แก้ปัญหาที่กำลังเผชิญอยู่ เมื่อแก้ปัญหาได้สำเร็จ ก็เป็นการเพิ่มพูนความรู้ขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งค่ะ ต่อไปเป็นวิธีการทางตรรกวิทยา หรือ logic เป็นวิธีคิดอย่างมีเหตุผลที่ใช้ในการแสวงหาความรู้ ซึ่งมีหลายวิธี ได้แก่ การอนุมาน หรือ deductive method การอุปมาน หรือ inductive method และการอนุมานและอุปมาน หรือ deductive inductive method เราจะมาดูรายละเอียดของแต่ละวิธีกันค่ะ มาที่วิธีการอนุมาน หรือ deductive method วิธีคิดนี้ถูกคิดค้นขึ้นโดยอริสโตเติลหรือวานดาเลน ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า หน้า สอง นะคะ เป็นวิธีการคิดเชิงเหตุผล โดยคำนึงถึงข้อเท็จจริงที่เป็นเหตุ สอง ประการคือ เหตุใหญ่และเหตุย่อย จากนั้นอาศัยความสัมพันธ์ของเหตุทั้งสองมาสรุปเป็นผล ดังนั้นเราจึงกล่าวได้ว่า การอนุมานเป็นการสรุปจากส่วนใหญ่ไปหาส่วนย่อย ซึ่งเป็นรูปแบบการคิดที่พบเห็นได้ทั่วไปในชีวิตประจำวันค่ะ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้น นี่คือตัวอย่างของการอนุมานค่ะ ตัวอย่างที่ หนึ่ง เหตุใหญ่ ทุกคนเกิดมาแล้วต้องตาย เหตุย่อย นายดำเป็นคน ผลสรุป นายดำต้องตาย นี่คือการอนุมานที่ถูกต้อง เพราะผลสรุปสอดคล้องกับเหตุผลที่ให้ไว้ค่ะ ตัวอย่างที่ สอง เหตุใหญ่ นักเรียนที่มาโรงเรียนสายจะโดนครูทำโทษ เหตุย่อย เด็กชายแดงมาโรงเรียนสาย ผลสรุปคือเด็กชายแดงโดนครูทำโทษ จากตัวอย่างนี้จะเห็นได้ว่าการอนุมานเป็นการนำหลักการทั่วไป มาประยุกต์ใช้กับกรณีเฉพาะนะคะ การอนุมานนั้นช่วยให้เราคิดอย่างเป็นระบบและมีเหตุผล แต่ก็มีข้อจำกัดอยู่บ้าง คือผลสรุปจะถูกต้องก็ต่อเมื่อเหตุใหญ่และเหตุย่อยเป็นความจริงเท่านั้นค่ะ มาที่วิธีการอุปมานหรือ inductive method วิธีคิดนี้ถูกคิดค้นขึ้นโดยฟรานซิส เบคอน เนื่องจากพบข้อบกพร่องของการอนุมานสองประการ คือผลสรุปอาจไม่ใช่ความรู้ใหม่ และผลสรุปอาจไม่เป็นจริงเสมอไป ดังนั้นฟรานซิส เบคอนจึงเสนอวิธีการใหม่ขึ้นมา คือวิธีการอุปมาน ซึ่งเริ่มต้นจากการสังเกต และรวบรวมข้อมูลย่อยๆ ที่เรียกว่าเหตุผล แล้ววิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่างเหตุย่อยเหล่านั้น จึงสรุปเป็นผล กล่าวได้ว่าการอุปมานเป็นการสรุปจากส่วนใหญ่ไปหาส่วนย่อย ซึ่งเป็นการสร้างองค์ความรู้ใหม่ จากการสังเกตข้อมูลเฉพาะ เพื่อให้เข้าใจวิธีการอุปมานมากขึ้นนี่คือตัวอย่างค่ะ เหตุย่อย มะนาวแต่ละผลมีรสเปรี้ยว วิเคราะห์ มะนาวมีหลายชนิด ผลสรุป มะนาวทุกชนิดมีรสเปรี้ยว จากตัวอย่างนี้จะเห็นได้ว่าการอุปมานเป็นการสรุปกฎเกณฑ์ทั่วไป จากข้อสังเกตเฉพาะ อย่างไรก็ตามวิธีการอุปมานก็มีจุดอ่อนอยู่บ้างค่ะ คือถ้าการเก็บรวบรวมข้อมูล และการวิเคราะห์ข้อมูลมีความผิดพลาด ผลสรุปก็จะผิดพลาดไปด้วยเช่นกัน วิธีการอุปมานแบ่งออกเป็น สอง ประเภทหลักๆ คือ หนึ่ง. วิธีการอุปมานแบบสมบูรณ์ หรือ perfect inductive method เป็นวิธีการหาความรู้โดยศึกษาจากข้อมูลทุกๆ หน่วยของสิ่งที่ต้องการศึกษา แล้วสรุปเป็นความรู้ของสิ่งที่ศึกษา วิธีนี้ปฏิบัติได้ยาก เพราะบางอย่างไม่สามารถนำมาศึกษาได้ครบทุกลักษณะ อีกทั้งยังสิ้นเปลืองทรัพยากรทั้งเวลา แรงงานและค่าใช้จ่ายมากค่ะ สอง. วิธีการอุปมานแบบไม่สมบูรณ์หรือ imperfect inductive method เป็นวิธีการหาความรู้โดยศึกษาจากข้อมูลของสิ่งของที่ต้องการศึกษาเพียงบางส่วน โดยที่ข้อมูลที่ศึกษานั้น ถือว่าเป็นตัวแทนของสิ่งที่ศึกษาทั้งหมดค่ะ ผลสรุปหรือความรู้ที่ได้รับสามารถอ้างอิงไปสู่กลุ่มที่ต้องการศึกษาทั้งหมดได้ วิธีนี้เป็นที่นิยมมากกว่าวิธีการอุปมานแบบสมบูรณ์ เนื่องจากสะดวกในการปฏิบัติ และประหยัดทรัพยากรทั้งเวลา แรงงานและค่าใช้จ่ายมากกว่าค่ะ มาถึงวิธีสุดท้ายในกลุ่มตรรกวิทยา คือวิธีการอนุมานและอุปมาน หรือ deductive inductive method วิธีคิดนี้ถูกคิดค้นขึ้นโดยชาลส์ดาร์วิน โดยดาร์วินเห็นว่าการค้นคว้าหาความรู้ความจริงที่เชื่อถือได้ ควรนำเอาวิธีการอนุมานและวิธีการอุปมานมาผสมผสานกัน ซึ่งมีขั้นตอนคือ เมื่อต้องการค้นคว้าหาความรู้หรือแก้ปัญหาในเรื่องใด ก็ต้องรวบรวมข้อมูลที่มีมาก่อนเกี่ยวกับเรื่องนั้น แล้วนำข้อมูลมาใช้ในการสร้างสมมุติฐาน ต่อจากนั้นก็จะเป็นการคาดคะเนคำตอบล่วงหน้า แล้วทำการตรวจสอบปรับปรุงสมมุติฐาน จากนั้นจึงทำการเก็บรวบรวมข้อมูลใหม่และทดสอบสมมุติฐาน วิธีการอนุมานและอุปมานนี้ ต่อมามีผู้เรียกว่าวิธีคิดแบบใคร่ครวญรอบคอบ หรือ reflective thinking ซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นของวิธีการทางวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะ มาถึงวิธีการทางวิทยาศาสตร์ หรือ scientific method วิธีคิดนี้ถูกคิดค้นขึ้นโดยจอห์นดิวี ดิวีได้ทำการวิเคราะห์และแยกแยะวิธีคิดแบบใคร่ครวญรอบคอบ ออกเป็น ห้า ขั้นตอนที่สามารถให้คำตอบที่เชื่อถือได้ของปัญหา วิธีนี้เรียกว่าวิธีการทางวิทยาศาสตร์ เนื่องจากเป็นวิธีการที่นำไปสู่การค้นพบทางวิทยาศาสตร์ โดยประกอบด้วยการดำเนินงานเป็น ห้า ขั้นตอน